ใครนะ หรือว่าเชงเชงกลับมาแล้ว เชง
พี่เทียน
นายนี่เอง
พี่เทียน ทำไมพี่มาดื่มล้าอยู่ที่นี่ล่ะ เมื่อคืนพี่ไม่ขอแต่งงานกับเธอหรอ ทำไมเชงเชงไปบ้านจางหานจือ
เธออยู่บ้านจางหานจือ นาย
แม่แม่เจนส์บวิงเกอร์แต่งหันจะโพสต์ใน Facebook ในเช้านี้ไง ดูสิ
อาหารเช้าที่พี่เชงทำเองจกเรน
พี่เทียน พี่เทียน
ขอโทษครับ ไม่ได้ที่กินและก็ติดต่อไม่สายแต่
พี่เทียนแปดปีแล้ว คุณจะสละโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อเธอ ยอมทะเลาะกับพ่อแม่ คุณทำอาหารให้เธอกิน แล้วเธอละ เธอทำอะไร เธอไปยุ่งกับจางฮั่นจือไม่เลิก มาเซเรจริงเลยเลย
แต่ก่อนชิงชิงไม่ได้เป็นแบบนี้ ฉันสัญญากับเธอไว้แล้ว ว่าจะดูแลเธอตลอดไป
อาเทียน หลังจากเราจบมหาวิทยาลัยเราจะไปสู้ชีวิตที่นี่ในมาใหญ่ด้วยกันนะ เราจะทำด้วยกันหาเงินในบ้าน คุณต้องรับผิดชอบฉันให้ดีนะ
ชิงชิง หันจะแดดทูลไป
พี่เทียน แต่คนเราก็เปลี่ยนไปได้ ไม่ใช่หรือ
ชิงชิต เนียนทัวโรส
ถ้าจะพูดเรื่องแต่งงาน ฉันจะวางสาย
ฉันเป็นไข้ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
แล้วไง เกี่ยวอะไรกับฉัน แค่เป็นไข้เอง ผู้ชายตัวใหญ่โตที่แม่แชทเอ้ย
พี่นางเริ่มแล้วนะ
มา
นายดูหนังกับอยู่เหรอ
พี่นี่
ถูกแล้วที่ไม่ทำฟิว คนมันเทมปลีนไปไรนี่
คืนนี้มีงานเลี้ยงรุ่น เตรียมตัวด้วยมารับฉันกับด้วยกันกัน
ชูนี่สตัฟ the messed up active.
คุณโทษฉันใช่ฉันไม่จำตอบทอคลึงกามดากทวน
ใช่แล้ว เยี่ยนเทียน คุณจะมาบังคับพี่ชิงด้วยเรื่องศีลธรรมไม่ได้นะ แถมงานของพี่เขากำลังไปได้ดี แต่งานตอนนี้จะจะทำเขาวุ่นวาย
เขาไม่มีเวลามาแต่งงานกับผม แต่มีเวลาไหม
คุณหยุดพูดจะแดกดันได้แล้วไหม อาหาร เขาเพิ่งอกหัก ฉันเป็นพี่สาว ไปปลอบเขาหน่อยจะทำไม
พี่ชิง อย่าทะเลาะกันเลยผิดผมเอง คราวหน้าผมจะมาหาคุณ จะถามเยี่ยนเทียนก่อน
ทำไมต้องถามเขาหากต้องทำอะไรก็ต้องฟังเขาหรอ เย่เทียน วันนี้ถ้านายให้เขาเชียนฝีเขียนเอาก็เลิกแล้วก็
เย่เทียน ฉันกับพี่ชิง เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น ผู้ชายอย่างนาย ควรใจกว้างหน่อย
ได้ลาทู
นายจะเลิกกับฉันดี เลิกก็เลิก อย่าได้มาลองเรื่อง
พี่ชิง อย่าโกรธนะพี่ชิง
Thanks sorry, and her wet grew nine you Ramal, mahe?
เย่เทียน เย่เทียน เขาดื่มเหล้าติดต่อกันสองวัน ร่างกายทรุดโทรมมาก อย่าให้เขาดื่มเหล้าเด็ดขาด ช่วงนี้
To reset swing five me step you.
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว คุณหมออาเทียน ตื่นแล้วพอต้นเยสตอกเคียบมัน
Mel.
ฉันเป็นแฟนเธอนี่ เธอไม่สบาย ฉันก็ต้องมาดูแลสิ
Ending to message a do rough me spring.
เธอต้องพูดกับไปปีเนี้ย
Hide the sin me puel.
ตอนนั้นเธอจะไปเสียไปเรื่องนักคนแบบ
Tim them how ship three steps before us, Thani removed to dear swung that. Emma get how in spoing.
เรื่องของเราไม่เกี่ยวกับอาเฮียน
Rouse ein gorkin henu, Paret, chain ment gan team a dule.
นั่นมันแค่คำพูดเพราะโกรธกันไม่ใช่เหรอ ดูที่คราวนี้เธอป่วยนี่แหละ ฉันให้อภัยเธอแล้วกัน เธอหิวจังใช่ไหม ฉันจะซื้อข้าวต้ม
Ling Tu, marap sendet chin tu ba.
ฉันกลับมาแล้ว อาเทียน
คุณผู้หญิงคะ คนไข้น้องหนีออกไปแล้วคะ
เธอพูดอะไรนะ อาเทียนเขาโกรธฉันจริงนะ ทำไมไม่รับสาย
พี่เทียน โทรของฉินอี้ชิงพี่ไม่รับเหรอ
No matter if in the gum these toward.
พี่เทียน ผมบอกแล้วว่าพี่ควรทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ไปกันเถอะ
ไม่ อาเทียนรักฉันมาก เขาแค่โกรธอยู่เท่านั้นเอง แค่เอาใจเขาหน่อยก็หายแล้ว เหมือนเมื่อก่อน อาเทียนตื่นแล้วเหรอมาเดี๋ยวจะเตรียมจกไว้
Have a number ทำงานกิน R C
รอเดี๋ยว ฉันตื่นเช้ามาตั้งนาน ต้มโจ๊กตั้งสองชั่วโมงกินก่อน แล้วค่อยไปทำงานได้ไหม
Mot less.
เย่เทียน เทียน ตอนนี้ยังไม่ถึงแปดโมงเช้าเลย ทำไมถึงไม่มีเวลาได้ล่ะ
It's everything my maur small gant gaboy na gumasthing re willily dame.
ทำไมถึงไกลขนาดนี้เนี่ย
เธอเลือกบ้านเองไม่ใช่หรอ ชิงชิง ที่ไหนสักที่ทำงานฉันหนักเบาเรามาหาฟืดอีนี้
แต่ฉันตื่นเช้าไม่ไหวนะ ที่นี่ไกลที่ทำงานฉันที่สุดแล้ว อาเทียน เธอมีรถนี่นา ขับรถ ไกลแค่ไหนก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะ อาเทียน เรามา กินข้าวเย็นด้วยกันไหม จงล้านโปรเถิดกุ้ย
ไม่ไป
พี่เย่จะนิวหันทิมโจมี
นั่นใครนะ
That's Sister Brunson.
เพื่อนร่วมงานแบบไหนจะสนใจ
สนใจจางฮั่นจือและทำอาหารเช้าคิว
คนละเรื่อง
พี่ชิงโจ๊กที่ผมแนะนำเป็นยังไงบ้าง เยเทียนชอบไหม
อ๋อฮัน คุณบอกสิ เพื่อนร่วมงานแบบไหนที่จะส่งข้อความหาคุณแต่เช้า Nice.
เยเทียนบอกเลิกโรดอยู่ ภายในนี้นูน
พอกันทีอาท่านเขาไม่ชอบคนอื่นแน่นอน เขาสัญญาไว้แล้วว่าจะรักฉันตลอดไป
ครับเจ้านาย
เย่เทียนมีโปรเซปต์ออเปเรตใหม่ ต้องไปทำงานนอกสถานที่เดือนหนึ่ง คุณสนใจไปไหม ถ้าทำสำเร็จได้โบนัสแสนบาท
สนใจไหม
Subirjnak kutube tape listen e repetel fisting. Es nentang huth tier mag niger sut. Taman chaka prol anis the mernit hanap off kin persa tang and tidy. And sung lint them nang re zurithin and zuthanet gon ruth sing. Aspraining จับโอกาสนี้ให้ดีนะ
ขอบคุณครับ ไม่ชอบให้ฉันเดินทำงานนอกสถานที่ ฉันเลยปฏิเสธโอกาสหลายครั้งไป ตอนนี้คิดดู ง่าย
อาเทียนฉันจำได้ว่า เมื่อก่อนคุณบอกว่านาฬิกาของคุณพัง คุณดูสินาฬิกาเรือนนี้คุณชอบไหม
อิจิมเฮลเพิ่งนึกได้ว่านาฬิกาสามเดือน
ทำไมยังไม่ตอบข้อความเลย
มีอะไร
อาเทียนก็วุชคคุณเก่งกินไม่เห็นนะ
เห็นแมนิสตูด
แล้วทำไมคุณ
นี่ดูซีแล้วมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีจะวางสีนะ
จองร้านเย็นนี้
เดนิลี่โอที
จะเสร็จกี่โมง
At Sebo.
เยเทียน คืนนี้มีปาร์ตี้เพื่อนร่วมงานไปไหม
และก่อนหน้านี้เพื่อจะได้กลับบ้านเร็วๆมีไป อยู่กับชินอี้ชิง ฉันไม่เคยไปงานเลี้ยงพวกนี้เลย ดีเลย
พี่ชิง ทำไมพี่ออกมาเร็วจัง ซุปที่พี่เตรียมมาให้เยเทียนเขาไม่ดื่มเหรอ
เขาไม่อยู่
พี่ชิง เขาโกหกว่าทำงานล่วงเวลา แต่จริงแล้วอะเขามากินข้าวกับผู้หญิงคนนี้
ขอบคุณที่พักและปรับจนดึก
ถ้ารู้ว่าเป็นภาระแล้วทำไมยังให้เขาส่งล่ะ เธอไม่รู้เหรอว่าเขามีแฟนแล้ว เธอไม่รู้เหรอว่าเขามีแฟนแล้ว
ทำไร
เธอตะคอกฉันเพราะผู้หญิงคนนี้
เธอ
เยเทียน นี่มันอะไรกัน คนนี้คือ
โอ้ นี่แฟนพี่เยค่ะ ฉันเพิ่งนึกได้ว่าคืนนี้ฉันกับอาเจียมีธุระขอตัวนะคะ มีสายกัน
ไม่ใช่
พวกเขาเป็นคู่กัน แม้แค่มีสคิวกันแค่เวอร์เดียว in step spore Your non bed that night.
อะไรคือแบบพวกเราเนี่ย ถ้าเธอไม่โกหกว่ากำลังทำงานล่วงเวลา ฉันจะเข้าใจผิดได้ยังไง
Really บุคลิกจินชีหาแล้วนะล่ะ
ใช่ แล้วผู้หญิงตอนเช้านั้นด้วย เธอเกี่ยวอะไรกับเธอ ทำไมเธอต้องมาส่งอาหารเช้าให้เธอ
Kodai strength.
เธอผิดต่อพี่หญิงแล้วห้ามพี่หญิงพูด
Rosa Minging the Tory stip turd, one eat yet daddy froze, Mermusic Pip Chan.
อาทิตย์นี้ไม่กลับบ้าน กินเองนะ นอนเร็วเด้
That วันนี้วันเกิดฉันนะทำไมถึงสี่ทุ่มแล้วยังไม่กลับ
The same strower and strang within his thinner helzer pulse sang whole strength and thing lacing but port. ทาลายเทลมันคนแข็งไรทำไมไม่พูด
You whatever tigans it make me too, Rota seft nu voth. ไปส่งเขาเลี้ยงข้าว ขอบใจ ส่วนตัว
อย่างนี้นี่เอง ฉันรู้อยู่แล้วว่าเทียนไม่ชอบใครอื่นแน่นอน อาเทียน ขอโทษนะ
อย่ามาเอาฉันยังไงเราก็จะเรียกว่ากันอยู่
อาเรียนฮักไปแล้ว ทิ้งไปไทยไหม ฉันไม่ทิ้งเธอพบพบอาหารอีก
พี่ชิง
อาหาร วันนี้ขอบคุณที่มาด้วยนะ วันหลังฉันกับอาเทียนจะเลี้ยงข้าวเธอ
ก็ได้แล้วกันเยเทียนพี่ชิงยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเพื่อมากระดูในเธอ ดูแลพี่ชิงดีนะ
Num tuck it ever.
ใช่แล้ว อาเทียน ฉันหิวมาก เรากลับบ้านกันเถอะนะ ฉันอยากกินอาหารที่คุณทำจัง
And too small. เธอพูดแบบนี้ก็ตอนที่รู้สึกผิดเท่านั้นแหละ ถึงจะพูดออกมา อยากกินก็ท้องอ่าง หรือไม่ก็ไปกินด้วยกันตอนนี้เลย ก็ยังทันนะ
เขาจริงจังเหรอพี่ชิงพอเขาพูดแบบนี้แล้ว คืนนี้ไปพักที่บ้านฉันเถอะ
เทียนขอโทษนะ ฉันไม่ควรโกหกคุณ แต่ฉันกังวลเรื่องคุณจึงเทนมาส่งอาหารให้คุณ ยกโทษแต่ไหม
ปล่อยนะ
ไม่ยอม ถ้าคุณไม่ยอมมาให้ฉันฉันไม่พลอยไอ้แน่
Be halfway and she already for you.
เย่เทียน
เย่เทียนสั่งงานต่างจังหวัดทันที โอเคนะ
ครับ
Tiger Turu. Come Zeth.
You never have.
เทียนเทียน
พี่ชิง ผมเป็นคนเริ่มก่อน อย่าโทษเย่เทียน
นั่นคุณเรียกว่าการเริ่มเหรอ เย่เทียน อาฮันแค่ พูดแทนสองสามคำ คุณที่จะลงกระลงมือกับเขาเลยเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ทำไมไม่ตีชินไปเลยไล่ทิ้งนะล่ะ
ถ้าทานสันทั้งคนแคร์กันขนาดนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเลยสิ ยังไงเขาก็เลิกกันแล้ว
เยเทียน เธอหยุดดื้อได้แล้วนะ ถ้าเธอยังทำแบบนี้อีก ฉันจะเลิกกับเธอจริง ๆ นะ
ชื่อฮาโรธ ลอดดำโกรธแทงเนอ ที่จริงเธอฟังให้ดีนะ This lacks liling.
รวนไปไป เธอเคยบอกว่าคือทุกคนตลอดไปในไม่ใช่
จะนอกใจแล้วหวังว่าแฮนจะกรัส
นอกใจอะไร ฉันไม่ได้ทำ ฉันกับอาหาร
พี่น้องแฟนเพจจะเรียกว่าอะไรก็ตามใจเธอ ยังไงเราก็เลิกกันแล้ว ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะมาเก็บของ
เย่เทียน ฉันไม่เชื่อว่าจริง ๆ แล้วนายไม่แค่เธอ พี่ชิง
อย่าพูดอะไรเลยให้ฉันอยู่คนเดียวสักพักเย้าหยาฉันทำผิดจริงใช่ไหม
เย่เทียนรักที่มากที่ปรับปรุงดิที่ต่ออีสที่อยู่ที่นอน
ใช่ แค่ฉันให้เทียนให้เคนเห็นความตั้งที่ที่ฉันจะเปลี่ยนเอาต้องเขาโทษโทษดำแต่เดียฉันน่ะ อาเทียน
มีอะไร
อาเทียน ตอนเช้านายบอกว่าไปบริษัทใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ฉันคิดว่ามันไกลไป เลย บ้านที่ไกลกว่านี้มาปาก อยากให้เธอดูด้วยกันใช่
ไม่ then can has the witting go for dang up high trang.
อาเทียนเนี่ยแค่ดูหน่อยได้ไหม
Sinanang Lanisin juk ngawern Member Curse Muhammad You with this เข้าใจอะไรผิดไป ฉันขอย้ำอีกครั้ง เราเลิกกันแล้ว
อาเทียน ถ้าเธอไม่ชอบฉันจะหาใหม่พักผ่อนให้ดีนะ อาเทียน เธอกินยารักษาโรคกระเพาะตอนเย็นหรือยัง
กินอ
ถ้างั้นก็พักผ่อนให้เต็มที่นะ
เขาชอบจางฮันจือไหมแม่ ตอนนี้มาทำดีกับทำไม
ตลาบใดที่อาทิยังไม่สไปเดที่ยังมีโอกาส นี่ก็สองทุ่มแล้วนะ ทำไมอาทิยังไม่ตื่นเลย อาทิหรือว่าจากไปแล้ว ไม่ได้ ฉันยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้
แม่
อาทีตอนนี้ลูกอยู่ไหน แล้วทำไมไม่รับสายชิงชิง เขาโทรหาลูกนะ
ชิงชิง พวกเขาสนิทกันเมื่อไหร่ แม่ ผมไปทำงานต่างจังหวัดครับ
ทำไมควรเมาชิงชิงมาซื้อไม่ได้
ตอนนี้หลอนอยู่แคว้นไหม เอาโทรศัพท์ให้หลอนที Is that that most impersifying five thing?
ป้าคะ ขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ
เคมันซิวสายชิงชิงดีนะ
อืม
อาเทียน
ชินอีชิง เรื่องในว่าเราสองคน อย่าไปพ่อทัน
ฉันแค่สนิทไม่เข้มเก็บเฮาส์มิอาคนป้า
ห่วงไง ตอนก่อนไม่เห็นคุณห่วงไงเลยนะ ชิงชิง พรุ่งนี้พ่อแม่ฉันจะมาเพิ่งแซ่เรียกเจ็ดโมงสินค้าโร
ยุ่ง
ชิงชิงหรือบุสเวลาบอกแม่นเรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้ว
เธอฟังไม่เข้าใจหรือไง ฉันไม่อยากไป เราแค่เป็นแฟนกันเท่านั้น ยังไม่ถึงขั้นจะแต่งงานกันเลย จะให้ไปพบพ่อแม่ทำไม เนียน พรุ่งนี้ไปสวนสนุกกันไหม ได้สิ พรุ่งนี้ฉันว่างพอดี งั้นฉันรอเธอมาส่งนะ เมื่อก่อนฉันทำผิดป่ะแต่ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนแล้ว